ค่ะ พบกับช่องแม่หมอ Madamphat นะคะ วันนี้แม่หมอจะมา random ในหัวข้อ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่คู่ควรจริงๆนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งเนี้ยจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่คู่ควรจริงๆ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และพี่ไพ่ ดึงพลังงานของคนที่ตรงกับพี่ไพ่ ให้เขามาเจอคลิปคลิปนี้ คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพลังงานนี้ขอให้เขาไม่เจอคลิปคลิปนี้นะคะ พลังงานของคุณนะคะแม่หมอเปิด กรีดไพ่ออกมาโอเค อีกใบหนึ่งนะคะ Page of Cup The World The World นี่หมายความว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จริงๆนะคะลูกดวง The World หมายความว่าไพ่ใบที่ยี่สิบเอ็ด ไพ่ของการจบอะหมายความว่าก่อนหน้านี้ชีวิตของคุณอะมันผ่าน chapter ผ่านชีวิตตั้งแต่แบบ ไพ่ The Fool อะ The Fool คือไพ่ของการเริ่มเกิดมาแล้วก็ ยาวมาถึง The World หมายความว่าชีวิตคุณอะ นับจากนี้ไม่ว่าคุณเจออะไรมาในชีวิตนะคะลูกดวงก่อนหน้านี้ความทุกข์ความเศร้าความเจ็บปวดอุปสรรคปัญหาความรักนะคะโดนแบบ อ่าผิดหวังเรื่องความรักเสียใจหย่าร้างหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตของคุณแม่หมอจะบอกเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่สิ่งที่คุณจะได้อะคือสิ่งที่คู่ควรกับคุณจริงๆอะนะคะจักรวาลกำลังบอกว่า คุณกำลัง ถูกปกป้องนะคะและทุกก้าวที่คุณเดินอยู่ตอนนี้ กำลังพาคุณไปสู่เส้นทางที่คู่ควรกับคุณจริงๆแม้เส้นทางจะดูช้าแต่มันจะเป็นความช้าที่มั่นคงและปลอดภัยและพาคุณเข้าใกล้ความสำเร็จที่คุณตั้งใจไว้นะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะลูกดวงจักรวาลจัดสรรนะคะลูกดวงอ่ามันเป็นสัญญาณของจักรวาลว่าคุณกำลัง พาถูกออกจากพื้นที่ที่ไม่คู่ควรนะคะเพราะว่าไพ่ The World การจบชีวิตเส้นทาง chapter เก่าๆอ่ะก้าวไปสู่ chapter ใหม่ๆ chapter ที่คุณมีความสุข chapter ที่คุณประสบความสำเร็จ complete ทุกด้านจริงๆ The World ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะผ่านสังเวียนชีวิตมาเยอะผ่านความเจ็บปวดผ่านการไม่มีนะคะแบก ภาระ ทุกอย่างนะคะลูกดวงชีวิตของคุณอ่ะแม่หมอจะบอกเลยนับจากนี้จักรวาลจัดสรรจริงๆสิ่งที่คุณคู่ควรกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณคือความสุขความสงบใจความกินดีอยู่ดีประสบความสำเร็จในชีวิตการงานก้าวหน้ารุ่งเรืองทุกอย่างมัน complete ทุกด้านอ่ะไพ่ The World เหมือน The Sun เลยนะคะลูกดวงแต่คุณต้องผ่านความเจ็บอ่ะนะคะต้องความ ผ่านความเจ็บผ่านความทุกข์ผ่านความผิดหวังสังเวียนชีวิตคนเราอะนะแม่หมอว่ากว่าเราจะชนะได้นะเราต้องผ่านสังเวียนจริงๆอ่ะชีวิตของคุณพอแปดไม้เท้าขึ้นอ่ะไพ่หมายเลขแปดอ่ะไพ่ของ infinity อ่ะนับจากนี้ไปชีวิตของคุณจะก้าวหน้ามากๆนะคะลูกดวงการงานคุณคุณทำอะไรอยู่ตอนนี้การงานของคุณ ทุกๆด้านเลยจะประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะรวมไม่ว่าจะงานประจำไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือว่าเป็นงานออนไลน์ก็ได้จะเติบโตมากๆจะก้าวหน้าจะรุ่งเรืองจะมีชื่อเสียงคุณจะยิ้มได้อะนะคะลูกดวงคุณจะยิ้มได้เต็มปากอะนะคะและชีวิตคุณอะคุณจะมีความสุขมากๆเลยนะคะลูกดวงแม่หมอจะบอกเลยว่า ชีวิตคุณอะจะมั่นคงกว่าเดิมนะคะเป็นความสุขที่แท้จริง นะคะคุณจะได้เจอความรักที่สบายใจ เงินที่ไหลมาอย่างมั่นคงอ่ะความสำเร็จที่ยั่งยืนทุกอย่างที่คุณเฝ้าฝันเอาไว้อ่ะมันกำลังถูกจัดสรรเข้ามาทีละอย่างทีละอย่างนะคะลูกดวงคุณได้ทุกอย่างเลยอ่ะสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณอ่ะเหมือนชีวิตคุณได้ปลดล็อกจริงๆอ่ะนะคะลูกดวง ก้าวไปสู่เส้นทางที่คุณแบบ สุขกายสบายใจอ่ะนะคะลูกดวงชีวิตเปลี่ยนเปลี่ยนจริงๆอ่ะชีวิตของคุณอ่ะ และมันจะยาวนานมากๆเลยเหมือนคุณแบบนั่งอยู่บนช่อมะกอกเห็นไหมคะก็หมายความว่าคุณนั่งอยู่บนความสุขอ่ะ นั่งอยู่ของคนที่แบบ มีอันจะกินอ่ะนะคะลูกดวงคือไม่ลำบากจริงๆแล้วอ่ะชีวิตก้าวสู่เส้นทางคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมากๆเลยอ่ะคุณใส่ชุดขาวอ่ะเห็นไหมคะแม่หมอรู้สึกว่าตัวคุณเองอ่ะ เหมือนรู้สึกว่าข้างใจคุณเหมือนชำระล้างข้างในใจของคุณอ่ะนะคะแบบตัวคุณอ่ะไม่ให้มีจิตใจที่หม่นหมองอ่ะเพราะว่ารู้สึกว่าพอพลังงานเราไม่หม่นหมองข้างในจิตใจเราแบบ สดใสจิตใจเราสะอาดเราคลีนอ่ะพลังงานของเราอ่ะมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาจริงๆนะคะลูกดวงแม่หมอรู้สึกว่าคุณสวยขึ้นด้วยคุณดูดีขึ้นด้วยอ่ะคุณหน้าเด็กขึ้นด้วยอ่ะหมายความว่าถ้าพลังงานในใจเราดีอ่ะพลังงานของคนที่แบบ คลีนอ่ะข้างในอ่ะมันไม่หม่นหมองมันไม่เศร้าอ่ะมันไม่เก็บความทุกข์เข้ามาแบบถมๆอ่ะเนี่ยมันจะดึงแต่สิ่งดีๆเข้ามาจริงๆนะคะลูกดวงเนี่ยชีวิตของคุณเปลี่ยนจริงๆนะคะเปลี่ยนไปอยู่ในเส้นทางของความสุขอ่ะเส้นทางของความสบายใจอ่ะเห็นไหมคะเนี่ยจิบกาแฟไหมอ่ะจิบกาแฟแบบยิ้มยิ้มไปด้วยอ่ะนะคะลูกดวงนะแม่หมอว่านะคะมีความสุขมากๆเลยอ่ะโอเคอะไรอีก นะคะ อือหือสามไม้ โอเคค่ะ Seven of Swords The Magician ที่แม่หมอบอกคุณเป็นคนเก่งนะคะลูกดวงคุณเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุคุณเป็นคนที่มีศักยภาพในตัวเองสูงเป็นคนที่เพียรพยายามมากๆอ่ะนะคะมันมีบ้างแหละบางอารมณ์ที่แบบมันเหนื่อยนะมันเหนื่อยมันท้อมันทุกข์อ่ะแต่คุณก็ผ่านได้อ่ะนะคะ Magician มาน่ะหมายความว่า คือแบบ คุณมีองค์ความรู้อ่ะคุณเหมือนเป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเองหาความรู้ให้ตัวเองอ่ะนะคะลูกดวงเป็นคนที่ Magician อ่ะหมายความว่าชีวิตคุณแม่หมอจะบอกนะนะคะชีวิตคุณอ่ะไม่ลำบากนะคุณหาทางแบบหาทางที่เอาชีวิตรอดได้อะนะคะหาเงินเก่งหาเงินได้อะ ชีวิตคุณอะนะคะไม่อับจนหนทางแน่นอนอะเพราะเป็น Magician Magician นี่เป็นเหมือน magic อะคุณเสกได้ทุกอย่างอะและคุณมีครบทุกอย่างในชีวิตจริงๆคุณคุณเห็นไหมเป็นไพ่ถ้วยเป็นไพ่ดาบเป็นไพ่เหรียญเป็นไพ่ไม้หมายความว่า ชีวิตของคุณอะหน้าที่การงานอะไม่ว่าคุณหยิบจับอะไรอะคุณทำได้แล้วคุณประสบความสำเร็จอะคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจอะเหมือนคุณเสกได้จริงๆนะคะลูกดวงนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณจะ ทำมันสำเร็จอะ และแม่หมอจะบอกเลย Magician นี่เขามีทุกอย่างพรั่งพร้อมก็เหมือน The World The World นี่คือ complete ทุกด้านการเงินการงานความรักเนี่ยคุณมีครบทุกอย่างเลยอะความรักที่ดีการเงินที่มั่นคงการงานที่ดีนะคะไพ่ดาบไพ่ดาบนี่คือไพ่ของแบบปัญหาอุปสรรคเข้ามาแต่มันไม่ทำให้ได้มันไม่ได้ทำให้คุณหวั่นไหวอะนะคะเพราะคุณเป็น Magician อะนะคะคุณแก้ไขปัญหาได้คุณเอาอยู่ทุกเรื่องอะเป็นนักเล่นเป็ดนักเล่นแร่แปรธาตุอะนะคะตัวคุณเองอะสามไม้แม่หมอรู้สึกว่ามีใครในที่เนี้ย มีโอกาสได้ขยับขยายนะคะลูกดวงขยับขยายการงานก็ได้หรือขยับขยายธุรกิจก็ได้หรือว่าอ่าอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือว่าอาจจะได้เป็นแบบเป็นหัวหน้าเลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าก็ได้หรือว่าอ่า อาจจะแบบเดินทางไปทำงานต่างประเทศก็ได้สามไม้นะคะหรือว่าจะแบบเป็นคนที่มองการไกลอ่ะเป็นคนที่มันมองหาความร่ำรวยให้ตัวเองอ่ะตัวคุณเองอ่ะเป็นนักวางแผนนะบางคนมีโอกาสได้เดินแบบเดินทางไกลไปทำงานต่างประเทศได้หรือว่าทำงานนำเข้าส่งออกได้เหมือนเป็นนักธุรกิจเลยแม่หมอว่านะคะหรือว่าอาจจะมีหุ้นส่วนก็ได้แต่รู้สึกว่าเป็นเหมือนแบบเกี่ยวกับเกี่ยวกับการต่างประเทศก็ได้พอสามไม้ขึ้นกับ The World นะคะแม่หมอว่าในตัวคนเองอาจจะมีการเกี่ยวข้องกับงานต่างประเทศก็ได้นะคะหรือว่าในบางคนอ่ะ ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศแล้วรุ่งเหมือนกันนะคุยกับคนต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะลูกดวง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 เป็นแบบเป็นอย่างนี้ได้เหมือนกันนะดีลงานกับคนต่างชาติหรือว่า ขยับขยายงานเดินทางไปทำงานต่างประเทศก็ได้นะคะลูกดวงชีวิตคุณแบบจะก้าวหน้ามากๆเลยนะแม่หมอว่านะคะ คุณเป็นคนเก่งไปอยู่ที่ไหนคุณไม่ลำบากแน่นอนนะคะลูกดวงนะคะ แต่นับจากนี้ไปอ่ะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ จะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีแน่นอนอ่ะนะคะ เนี่ย ขนาดนั่งเฉยๆอะ <laughs> นั่งเฉยๆคุณก็แบบ มีความสุขแล้วอะนั่งสวยๆก็แบบมีเงินเข้ามานะคะแม่หมอว่านะคะ ในบางคนคุณได้พักจริงๆอะนะคะลูกดวง ว้าว The Devil Justice Page of Wands Temperance แม่หมอรู้สึกว่าชีวิตของคุณอ่ะจะมีการเปลี่ยนแปลง เหมือนที่พี่ไพ่บอกเลยอ่ะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อ่ะจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่คุณคู่ควรอ่ะการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะลูกดวง การเปลี่ยนแปลงที่ชีวิตคุณจะอยู่เย็นเป็นสุขมากๆเลยอ่ะแม่หมอว่า แม่หมอรู้สึกว่า ปลายทาง ของสิ่งที่คุณกำลังพยายาม ทุกอย่างอ่ะมันจะมีชัยชนะมันจะมีการเฉลิมฉลองมันจะมีความสำเร็จอ่ะ บางอย่างที่คุณรออยู่อ่ะคุณจะ ได้รับนะคะลูกดวงในบางคนอ่ะ มันมีข่าวดีมาหลายเรื่องมากๆเลยนะคะลูกดวงบางคนแบบได้เจอความรักเหมือนกันนะคะลูกดวงไพ่นะคะ ไพ่ The World ขึ้นอ่ะบางคนได้เจอความรักที่ดีอ่ะบาง เริ่มต้นความรักที่ดีอ่ะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำพาคุณไปสู่ความมั่นคงในชีวิตมากๆเลยอ่ะ จักรวาลบอกว่าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคุณคู่ควรกับมันอะแล้วก็ถึงเวลาแล้วที่จักรวาลจะคืนสิ่งที่คุณเคยให้อ่ะคืนสิ่งดีๆที่คุณสร้างคืนความรักที่คุณมอบอ่ะนะคะคุณอ่ะเป็นคนที่ผ่านบททดสอบยากที่สุดมาแล้วนะแม่หมอว่านะคะไม่ว่าจะเป็นแบบความรักที่ผิดหวังความไว้วางใจที่ถูกทำร้ายงานที่ไม่มั่นคงเงินที่ไหลออกมากกว่าไหลเข้าทุกความเจ็บปวดอ่ะ ทุกความเจ็บปวดนั้นอ่ะจักรวาลบอกว่ามันไม่เคยสูญเปล่าอ่ะมันทำให้คุณฉลาดขึ้นมันทำให้คุณแข็งแรงขึ้นมันทำให้คุณชัดเจนขึ้นอ่ะในบางคนแม่หมอรู้สึกว่าคุณอ่ะเป็นคนกล้าที่จะปล่อยสิ่งที่เคยผูกกันไว้อ่ะสิ่งที่เคยผูกคุณไว้คุณกล้าที่จะปล่อยคุณปล่อยความสัมพันธ์ที่ไม่ซื่อสัตย์ คุณวางได้อ่ะ คนที่ไม่เห็นคุณค่าคุณเลิกไล่ตามอ่ะ เนี่ยสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกคุณติดขัดคุณยอมเดินออกมาน่ะ นะคะความกลัวที่ เคยเหมือนแบบ เคยแบบมืดมนอ่ะคุณเริ่มเอาชนะมันได้อ่ะนะคะลูกดวงแม่หมอรู้สึกว่าคุณกล้าปล่อย คุณกล้าปล่อยแบบสิ่งที่มันไม่ตอบโจทย์อ่ะนะคะ แม่หมอจะบอกเลยว่าพลังงานคุณแบบ ทำถึงมากเลยอ่ะถ้าคุณอยู่ในสภาวะที่แม่หมอบอกคุณกล้าปล่อยไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะคะลูกดวงพลังงานของในตัวคุณอ่ะเป็นแรงดึงดูดสูงมากเลยอ่ะเดวิลอ่ะนะคะเนี่ยที่แม่หมอบอกอ่ะในบางคนอ่ะ ดึงดูดผู้คนเข้ามาช่วยเหลือคุณ support คุณนะคะลูกดวงที่แม่หมอบอกคุณจะได้เจอคู่ถ้าคุณเจอคู่อ่ะคุณจะเจอคู่ที่เข้ามา support คุณจริงๆอ่ะเป็นผู้ให้นะคะลูกดวงคุณเป็นผู้ให้มาแล้วอ่ะคุณจะได้รับ คุณจะได้เป็นผู้รับบ้างจริงๆนะถ้าคุณให้ผู้อื่นมาถ้าคุณแบบช่วยเหลือผู้อื่นมาอย่างเงี้ยคุณก็ได้เป็นผู้รับแล้วนะคะลูกดวงนะคะ สิ่งที่คุณให้อ่ะคุณต้องได้รับกลับมาจากคนที่จะมาให้คุณจากคนที่จะมาแบบ support ดูแลคุณน่ะนะคะแม่หมอถึงจะบอกว่ากฎอ่า ถ้าใครอยู่สายกฎแรงดึงดูดอ่ะคุณจะดึงดูดทุกอย่างเข้ามาดึงดูดความสุขเข้ามานะคะลูกดวงในบางคนแม่หมอรู้สึกว่าคุณจะได้เดินทางไปพักผ่อนก็ได้นะคะแบบเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนเห็นไหมคะเหมือนอยู่ในอยู่อยู่ชายหาดชายหาดอะนะคะแบบดูแบบพระอาทิตย์ตกอะไรอย่างเงี้ยชีวิตคุณ ตอนแม่หมอรู้สึกว่าต่อจากนี้มันจะชิลมากอะลูกดวงคุณมีมีเขาเรียกว่ามีโอกาสได้หายใจอะได้หายใจหมายความว่ามันโล่งขึ้นมันเบาขึ้นอะมันมีความสุขขึ้นอะมันไม่ได้หนักเหมือนเมื่อก่อนคุณไม่ได้แบกเหมือนเมื่อก่อนอะคุณจะเปลี่ยนแปลงไปสู่เส้นทางที่คุณมีความสุขสงบจิตสงบใจบางคนอะจากที่แบบทำงานหนักมาหรือว่าอาจจะแบบเงินทองไม่พอใช้ที่จะไปเดินทางท่องเที่ยวได้อย่างเงี้ยนะคะคุณอะ ได้ท่องเที่ยวฉ่ำเลยนะแม่หมอว่าหลังจากนี้ไปอ่ะเหมือนได้ไปพักผ่อนใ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 นสิ่งที่คุณจะไปสิ่งที่คุณฝันไว้ว่าคุณอยากจะไปอย่างเงี้ยคุณมีโอกาสได้ไปพักผ่อนนะคะลูกดวงชีวิตคุณจะ slow life มากๆอ่ะมันมันมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณมีความสุขอ่ะที่ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณไม่ต้องแบกชีวิตคุณไม่ต้องเหนื่อยชีวิตคุณไม่ต้องหนักอ่ะคุณจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณ support คุณอ่ะ คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะลูกดวง เปิดแชมเปญฉลองได้เลยจริงๆนะคะลูกดวงคุณจะได้เจอแบบสิ่งดีๆทุกอย่างเลยความพร่ำพร้อมเพราะว่า The World เนี่ยคือความพร่ำพร้อม ทุกอย่างมันเป็นความ complete จริงๆอะนะคะลูกดวงหมายความว่าชีวิตของคุณที่แม่หมอบอกอะผ่านสังเวียนมาเยอะนะคะลูกดวงมันจะเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อะเปลี่ยนแปลงไปสู่เส้นทางที่คุณมีความสุขนะคะเส้นทางที่มันร่มรื่นมันร่มเย็นอะมันมันพ้องกับไพ่ของสี่ สี่ดาบมากเลยอะหมายความว่าชีวิตตอนนี้คุณใช้ชีวิตแบบ slow life ได้ไปเที่ยวได้ไปพักผ่อนนะคะลูกดวง เนี่ยบางคนก็ได้เจอคู่บางคนจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามา ในบางคนที่แม่หมอบอกอะนะคะว่าการงานคุณ จะประสบความสำเร็จมากๆอะนะคะใครที่กำลังจะลงมือทำธุรกิจหรือว่าจะทำขยับขยายหน้าที่การงานอะคุณจะเติบโตมากๆนะคะลูกดวงคุณได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแน่นอนอะนะคะ Justice ขึ้นอะ ที่แม่หมออ่านมาทุกอย่างนี่คือมันเป็นเรื่องจริงชีวิตของคุณจะเปลี่ยนนะคะลูกดวงเปลี่ยนไปเส้นทางที่ใช่เส้นทางที่คู่ควรกับคุณจริงๆอ่ะเส้นทางที่คุณมีความสุขอะนะคะลูกดวงไม่ว่า ตอนนี้สถานการณ์เป็นแบบไหนที่คุณเจออยู่อ่ะมันจะคลี่คลายมันจะมีคนเข้ามาสนับสนุนคุณ support คุณช่วยเหลือคุณนะคะลูกดวงไม่ว่าจะเป็นคู่ของคุณคนรักของคุณหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีที่คอยสนับสนุนคุณอ่ะนะคะเป็นหัวหน้าก็ได้เป็นกัลยาณมิตรก็ได้เป็นญาติพี่น้องก็ได้นะคะเป็นคนที่รักคุณอ่ะเป็นคนที่แบบ อยากช่วยเหลือคุณจริงๆอ่ะนะคะเนี่ยบางคนได้เดินทางเที่ยวฉ่ำเลยอ่ะเดินทางต่างประเทศก็ได้นะคะเดินทางไกลก็ได้ต่างประเทศก็ได้หรือว่าเนี่ยเนี่ยประเทศไทยก็ได้แต่เป็นการชีวิตที่มันได้ชิลจริงๆมันได้หายใจโล่งโปร่งสบายอ่ะมันไม่ต้องแบกมันไม่ต้องเหนื่อยมันไม่ต้องหนักอาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณก็ได้มา support คุณก็ได้มาช่วยแบ่งเบาภาระคุณก็ได้ให้โอกาสในด้านการงานก็ได้นะคะลูกดวงนะคะ ให้โอกาสทางด้านการงานให้โอกาสทางด้านการเงินน่ะชีวิตคุณจะมีความสุขนะคะลูกดวงสุขกายสบายใจ มากๆเลยแม่หมอว่าเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ที่ทำให้คุณแบบยิ้มได้ ทำแบบให้คุณมีความสุขอะนะคะนะคะลูกดวง เนี่ยแม่หมอจะบอกเลยว่าชีวิตของคุณอะ ก้าวไปสู่เส้นทางที่ดี เส้นทางของคุณที่มีความสุขกายสบายใจนะคะลูกดวงพลังงานของเราข้างในอะนะคะลูกดวงถ้าเราอยู่ในพลังงานของความสุขอย่างเงี้ยพลังงานของความสุขพลังงานของความแบบ นิ่งอ่ะจิตเรานิ่งอ่ะนะคะลูกดวงถ้าสมมติว่าใครจิตยังไม่นิ่งอ่ะแม่หมออยากให้อยู่กับตัวเองหรือว่าอ่านั่งนั่งสมาธิก็ได้นะคะลูกดวง เนี่ยถ้าเราอยู่กับสมาธิถ้าอยู่กับสติปัญญาอย่างเงี้ยแม่หมอรู้สึกว่ามันแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างนะคนคนที่แบบนั่งสมาธิอ่ะที่เขาบอกว่านั่งสมาธิแล้วทำไมถึงรวยอ่ะหมายความว่าการนั่งสมาธิหรือว่าการเจริญสติภาวนาน่ะมันทำให้เรามีสติปัญญาจริงๆอ่ะมันมีสติที่ทำให้เราแก้ไขปัญหาได้นะคะลูกดวงแล้วก็แม่หมอจะบอกว่าชีวิตของคุณอ่ะคุณจะมีความสุขนะชีวิตเปลี่ยนแปลงไปสู่เส้นทางที่ดีที่มันมั่นคงขึ้นที่มันดีขึ้นอ่ะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณที่แม่หมอบอกบางคนได้เจอคู่มา support คุณดูแลคุณน่ะ complete ทุกด้านเลยอะนะคะลูกดวงหมดทุกข์หมดโศกที่แม่หมอบอกอะนะคะมันจะมีแต่ความดีเข้ามาทุกอย่างเลยอะนะคะสิ่งที่คุณคู่ควรที่เป็นของคุณจริงๆอะขอทุกคนรับพลังงานนี้เอาไปได้เลยนะคะขอทุกคนโชคดีค่ะ